ยี่สิบ คำคมเกี่ยวกับคนเห็นแก่ตัว หนึ่ง ความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย ทั้งในสากลจักรวาลไม่มีสิ่งใดเลวร้ายน่าอันตรายมากเท่าความเห็นแก่ตัว สอง คนเห็นแก่ตัวคือคนที่คิด พูด ทำ เพื่อประโยชน์ตนทั้งสิ้น ไม่คำนึงถึงประโยชน์ผู้อื่นเลย สาม คนเห็นแก่ตัวจะไม่มีทางสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้เคยกระทำไว้กับผู้อื่น แต่จะจดจำได้แต่เรื่องที่ตัวเองคิดว่าโดนคนอื่นกระทำ จงนึกถึงใจเขาใจเรา สี่ การเห็นแก่ตัวจะทำให้คนรอบข้างไม่ชอบคุณ และคุณยังปิดโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ห้า คนเห็นแก่ตัวจะไม่รู้ตัวเมื่อเขาได้ประโยชน์จากใคร คนคนนั้นคือคนดีสำหรับเขา หก คนเห็นแก่ตัวไม่ใช่คนรักตัวเอง ลึกๆในใจของพวกเขามักรู้สึกว่าตนเองขาดอยู่ตลอดเวลา และคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถพอที่จะได้มาแบบบริสุทธิ์ยุติธรรม จึงต้องใช้วิธีการเอาเปรียบผู้อื่น เจ็ด ความเห็นแก่ตัวอาจทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่ได้คือความจริงใจจากคนอื่น แปด คนเห็นแก่ตัวจะไม่มีทางรักใครได้จริง นอกจากรักตัวเอง เก้า คุณอาจได้อะไรมากมายจากการเห็นแก่ตัว แต่สิ่งที่คุณไม่มีทางได้เลย คือโอกาสเข้าไปนั่งในใจคน สิบ คนเห็นแก่ตัวจะไม่มีวันเห็นใจคนอื่น นอกจากตัวเอง สิบเอ็ด ความเห็นแก่ตัวเกิดจากตัวแล้วก็กัดตัวเหมือนสนิมเหล็กเกิดจากเหล็กแล้วก็กัดเหล็ก สิบสอง เห็นแก่ตัวจัดเป็นกิเลสตัวแรกที่จะต้องละให้ได้ก่อนตัวอื่นๆ สิบสาม ถ้าท่านทำตัวเห็นแก่ได้ก็อย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูง สิบสี่ อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว สิบห้า บางคนมักมีเหตุผลเพื่อให้ตัวเองได้เห็นแก่ตัวเสมอ สิบหก คนเก่งที่เห็นแก่ตัวคือคนชั่วที่ทำลายสังคม เพราะมักใช้ความเก่งไปเอาเปรียบคนอื่น เกะกะโกงกินได้มากกว่าคนชั่วที่ไม่เก่ง สิบเจ็ด คนฉลาดที่เห็นแก่ตัวสู้คนโง่ที่ทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้ สิบแปด คนเห็นแก่ตัวมันไม่เคยรักและแคร์ใครนอกจากตัวและใจของมันเอง สิบเก้า คนที่เห็นแก่ตัวมักจะมองคนอื่นผิดๆ แต่กลับมองตัวเองถูกเสมอ ยี่สิบ คนเห็นแก่ตัวมันจะไม่มีวันเข้าใจคนอื่นหรอก มันคิดถึงแต่ผลประโยชน์ตัวเอง คนอื่นจะเป็นจะตายยังไง มันไม่สน ยี่สิบเอ็ด ความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งเดียวที่หาไม่ได้จากคนที่เห็นแก่ตัว